แห่ส่งกำลังใจมาเป็นเพลงเลยหลังไปเล่นสงกรานต์ทิ้งทวนกับเพื่อนๆชัดเจนเบสลูกสาวสมรักคำสิงห์สวยๆประกาศโสดมากทักมาจีบได้ หลังจากเป็นประเด็นร้อนแรงถูกจับตาความสัมพันธ์เลิกกันหรือยังโดยฝ่ายหญิงลดรูปคู่และ unfollow ฝ่ายชายแล้วล่าสุดสาวเบสรักวอนี่คำสิงห์ออกมาโพสต์ประกาศโสดแล้ววันที่ 17 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 เบสโพสต์คลิปลง IG Story ประกาศโสดเป็นเพลงว่าคนโสดยืนอยู่ตรงนี้โสดมากเลยทักมาจีบได้นะจุดโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาสาวเบสได้โพสต์คลิปไปดูคอนเสิร์ตเล่นน้ำสงกรานต์ทิ้งทวนเทศกาลปีใหม่ไทยกับเพื่อนๆเรียกว่าสนุกกันสุดเหวี่ยงเลยท่ามกลางคอมเมนต์ส่งกำลังใจจากแฟนๆจำนวนมากอาทิเบสปากมองบนอย่าได้แคร์จ้าเบสหนูสวยและเก่งรวยอันดับหนึ่งปล่อยให้ไปไกลไกลจากชีวิตเราเฮาคนขอนแก่นใจนักเลงอยู่แล้วอยู่กับครอบครัวเราดีสุดจ้าอยู่เป็นโสดใช้ชีวิตกับเพื่อนกับครอบครัวดีกว่าค่ะอนาคตยังอีกยาวไงคิดถูกแล้วค่ะที่โสดทำงานหาความสุขใส่ตัวเองดีกว่ามีครอบครัวดีแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะสนุกสุดเหวี่ยงเอาให้สุดแล้วหยุดที่คำว่าตายเป็นต้น